การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมชายรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยนำโดยบุญศักดิ์พลสนะกับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุข ลงสนามพบไต้หวัน คู่แรกซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะมือหนึ่งของไทย พลาดท่าแพ้ชูเทียนเฉิน สองเกมรวด สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด คู่ต่อมามณีพงษ์จงจิตกับนิพิธพลพวงพัวเพชรพ่ายให้กับชัยเชียซินกับหลีเชิงมูหวุดหวิด หนึ่งต่อสอง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว สอง ธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขต้านความเหนียวของซูเจิ้นหาวไม่ไหว แพ้ไปอีก ศูนย์ต่อสอง เกม สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด หมดความหวังลุ้นเหรียญทองจากการแข่งขันประเภททีมเรียบร้อย ขณะที่ประเภททีมหญิงนำโดยน้องเมย์รัชนกอินทนนท์ความหวังอันดับหนึ่งของไทย เจอกับไชน่าเนวานจากอินเดีย ปรากฏว่าน้องเมย์พ่ายไป หนึ่งต่อสอง เซต สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้อินเดียขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ คู่ คู่สอง พรทิพย์บูรณประเสริฐสุข พบกับสินทุพุซาร่าเดี่ยวมือสอง อย่างไรก็ตามน้องพีชสุดแรงต้านพ่ายไป สอง เกมรวด สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด อินเดียนำ สองต่อศูนย์ ก่อนที่น้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์จะมาช่วยแก้ตัวให้ทีมไทย ด้วยการปราบทูราซีภูเทนปุรายิส สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ทำให้ไทยไล่มา หนึ่งต่อสอง และคู่สี่ประเภทหญิงคู่พรทิพย์บูรณประเสริฐสุขกับกุญชลาวรวิจิตรชัยกุล ช่วยทีมไทยตีเสมอ สองต่อสอง จนได้ ด้วยการเอาชนะปรัญญากาเดกับเรดดี้เนลาคูที สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก จนกระทั่งคู่ตัดสินทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยกับสรารีทุ่งทองคำเจอกับพรนำพามาชิมานดีกับสินทุพุซาร่าก่อนที่คู่สาวไทยจะพ่ายไป สอง เกมรวด สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด สรุปอินเดียชนะไทย สามต่อสอง ทำให้ตบขนไก่ไทยตกรอบประเภททีมแบบน่าเสียดาย